ดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะ
สวัสดีครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหพ่อมึงตายตกใจตลอดเลย
สวัสดีครับ
เฮ้ยพ่อมึงตายไอ้ตู้โอ้โหไอ้ยู
ไปแล้วครับพี่ครับเดี๋ยวไปช่วยแม่กรอกน้ำเข้าตู้เย็นก่อน
เดี๋ยวมึงแดกตีนกูไอ้สัตว์ ไอ้หน้าหี
หันไปมองแล้วแบบเหมือนด่าหันไปแล้วแบบ
ไอ้หน้าหี
น้ำแตงโม
ทำอะไรกันอยู่เนี่ยเนี่ยเขาประชุมกันเป็นชั่วโมงเนี่ยเรื่องอะไรมาเรื่องคนจนทั้งนั้นเรื่องประเทศทั้งนั้น
ผ้าขาวดำแต่ลิ้นสีชมพู
ทำไมไอ้เหี้ยพ่อมึงตายเหรอ
ทำไมพี่ทำอย่างเงี้ยครับงอนแล้วนะ
โชว์โง่โลกสวยไอ้สัตว์หน้า
ผมไม่เข้าใจจริงเลย เฮ้ย คนที่ไหนพวกท่านเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไรเกิดวันไหนเกิดปีไหนเกิดปีจอหรือปีอะไรผมไม่เข้าใจ
แต่มึงอย่าคิดว่ามึงจะรอดไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงแดกตีนกูไอ้สัตว์ ไอ้หน้าหี
เลยก็มาดิครับกล้าปะล่ะครับก็มาดิเออเหมือนหล่ออยู่เวน ครับเหมือนหล่อ
เข้าใจ ตายแล้วทำงานทั้งวันเลยหีโผล่ทั้งวันเลย ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย โอ้ยตายแล้วพวกท่านมวยกันมาแล้วก่อนนั้นดูหีพี่ก่อนเขาจะดูมวย